สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นครับผม
ครับผม
วันนี้กลับมากับ topic ของเรื่องกันดั้มนะครับผม
ใช่ หลังจากที่เคยสัญญาไว้ว่าถ้าทำสีครบเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเอามา
ใช่
สำหรับภาค Gundam Wing Endless Waltz
แต่ว่าแอบโกงนิดนึงเพราะตัวกลางเนี่ยไม่ใช่ MG ตัวกลางนี่เป็น Metal Composite นะครับ
ครับผม
เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดรอให้พี่ก้าทำสีนี่
ปีนี้คงไม่ได้ถ่ายฮะ
ปีนี้ผมก็ 29 แล้ว ผมก็คิดว่าถ้ารอวิงนี่ผมว่าผมอาจจะเลย 30 ครับ ผมก็เลยคิดว่าพี่ก้าครับช่างมันครับ ผมจะซื้อ Metal Composite ดีกว่า
<laughs>
<laughs> จริงๆ ผมมาซื้อแล้วนะ เป็นเวอร์ชันแรกแต่ไปทำสีดำไง
ซื้อ เป็นลูลูสไป
เป็นรูทไป
แล้วซื้อ MG อีก
ใช่ซื้อ MG แล้ว
แล้วไง
ระหว่าง MG ไอ้พวกนี้แม่งยังไม่เสร็จเลย ไอ้พวกไล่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 มาก็ยังดองอยู่
<laughs> ตอนที่ได้ MG มาเนี่ยกำลังนี้ทำไอ้นี่แล้วนาทาคุแล้ว แต่ดูทรงแล้วกว่าจะได้แซนล็อกอีก เลยงั้นช่างมันเถอะ
น่าจะเลยปีหน้าไปอีกเลยโอ้ช่างมัน
สำเร็จรูปไปเลย
รู้ไปเลยช่างมันเถอะ
จบ
ก็ดีถือว่าได้ข้อเปรียบเทียบด้วยในช่วงที่เราจะเอามาคุย
ฮะ
แต่ว่าซีรีส์วิงนี่ผมยอมรับเลยว่า ดูเรื่องอะผมอะดูไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ช่องเก้าช่องเก้า
แล้วถามว่าพูดตามตรงเลยตอนเด็กดูไม่รู้เรื่องเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ได้ตื่นมาดูทุกตอนอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่รู้ช่วงไหนนั้นก็เด็กแล้วก็กันดั้มถ้าสังเกตคือเด็กๆคงไม่น่าจะชอบอ่ะมันพูดกันเยอะ
กูก็ดูไม่ประติดประต่อ กันดั้มส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนผู้ใหญ่บทสนทนาเยอะแล้วก็มันเป็นเรื่องการเมืองอะไรพวกนี้
ใช่ คือสู้น้อยมากแต่ด้วยว่าตอนนั้นน่ะซีรีส์นี้ถือว่าสะดุดตามากเขาว่า
ใช่
ชอบดีไซน์พระเอกมากฉีกออกมาจากตัวอื่นๆที่เคยเห็นเลยโดยเฉพาะวิงเนี่ยผมก็ประทับใจเลยตั้งแต่ตอนเด็กแบบ
ใช่
เราไม่รู้ว่ากันดั้มก่อนหน้านี้มันอะไรแปลงร่างไม่ได้ครับผมก็ไม่ได้ติดตามแต่พอมาเจอวิงที่มันเป็นเวอร์ชันแรกมันแปลงร่างเป็น คือบินได้เนี่ยแบบโอ้
อ๋อที่แปลงเป็นยานวูบแรกที่มึงเห็นไอ้ซีรีส์นี้มึงประทับใจตัวไหนสุด
ก็ต้องพระเอกอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ก็โดยรวมทุกตัวมันมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันเลยนะ รู้สึกว่าไม่มีความซ้ำกันอ่ะ
สำหรับกู ตอนที่เห็นครั้งแรกอะตอนนั้นคือมันฉายช่องเก้า
อ่ะ
แล้วคือตอนนั้นโตแล้วกูเป็น ตอนนั้นรู้สึกเรียนปีสุดท้ายแล้ว
ครับ
แล้วช่วงเสาร์อาทิตย์อะตื่นมาก่อนที่จะออกไปทำกิจกรรมนั่นโน่นนี่อะบังเอิญได้เห็นฉากแต่ว่าที่ประทับใจแรกวูบแรกไม่ใช่วิงนะเป็นเดดไซด์รุ่นที่เนี่ยที่เป็นผ้าคลุมเหมือนผ้าคลุมอะแล้วเปิดบึ้มขึ้นมาพอมันปิดปุ๊บเฮ้ยแม่งเหมือนแบบไอ้พวกยมทูตอะถือเคียวแล้วมีผ้าคลุมอะ
ใช่แล้วมัน
แม่งเหมือนมาก
มีก่อนหน้าซีรีส์วิงมันมีตัวไหนถือเคียววะผมก็ไม่ค่อยเห็นว่ามีป่ะ
เคียวไม่ค่อยมี น้อยแล้วตอนแรกเคียวคู่ด้วยไฟคู่เลย แบบโหเท่มากประทับใจดู
ใช่
แล้วปรากฏว่าแม่งเซอร์ไพรส์อีกตรงที่พอมันออกเป็นไอ้ภาค Endless Waltz อะไอ้วิงแม่งปีกนกไอ้เดดไซด์แม่งกลายเป็นขังคาวเต็มตัวเลยโอ้โหแม่งกรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดมาก ตอนนั้นซื้อหมดเลยไอ้144อ่ะสะสมเลย
แต่โดยรวมผมว่าแบบอย่างทุกตัวมีเสน่ห์มากเพราะว่าเหมือน Heavy Arm เงี้ย Heavy Arm ก็สมชื่อ Heavy เลยก็คือแบบโอ้โหแม่ง
โอ้โหปืนเต็มเลยมันเปิดออกมาปืนทั้งตัว
ใส่แม่ง เปิด องค์แม่งมีเสน่ห์ไอตัว ไอตัวไอ้นะสีเขียวชื่ออะไรนะลืมละ
อัลทรอน
ตัวนี้มันก็แบบมีเสน่ห์คือแขนเนี่ยจะยืดออกมาเป็นมังกรได้
ใช่
กิมมิคของเขาแซนล็อกนี่ก็จะแบบเป็นออกแนวเหมือนพวก เหมือนกับบุกไปออกแนวทรงทหารหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจุดเด่นคือเขามีเคียว
เออ เคียวยักษ์เคียวยักษ์
ทุกตัวแบบจะมี character ที่แบบชัดเจนมาก concept ที่แบบมันไม่เหมือนกันอะเพราะส่วนใหญ่กันดั้มตัวอื่นในซีรีส์บางซีรีส์ที่แบบรู้สึกว่าเออมันก็ซ้ำๆกันนะมันก็รู้สึกว่าเหมือน
มันก็จะคล้ายๆกัน
แต่ตัวนี้ก็คือว่าที่อยู่ข้างหน้านี่ฝั่งเนี้ย ก็คือเป็น MG
อืม
แล้วก็ส่งทั้งที่กล้าทำสี
ทั้ง4ตัว
ก็จะเห็นว่าวิวัฒนาการของการทำสีเขาแต่ละตัวนี่ไม่ใช่ว่าทำต่อเนื่องนะ
ตัวไหนตัวแรกวะ
ตัวแรก
ทำแบบเว้นเป็นปีมานะตัวแรกไอ้นี่เดซไซ
ตัวนี้ใช่
เดซไซแล้วก็เป็นแซนล็อก แล้ว
ไม่ใช่สล็อกยูนุ
เอ้ยไม่เดซไซแล้วเป็น เฮฟวี่อาร์มแล้วเป็นไอ้นี่ไอ้อัลทรอนนาทาคุนี่แล้วเข้ามาเป็นแซนล็อก
Heavy Arm ใช่
แล้วก็รอไม่ไหว
ร้อยไหวก็เป็นอื่นแล้วระหว่างนั้นอะคือพี่กล้าว่าตั้งแต่ทำมาตัวไหนทำยากสุด
ยากสุดเหรอ คิดหนักเลยว่ะ
อืม
ยากสุดไอ้นี่เพราะว่าตอนที่ประกอบปีกอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างซับซ้อนเพราะปีกมันจะแหกออกมาได้ด้วย
อ๋อ
ค่อนข้างซับซ้อนแล้วเกะกะ แต่ถ้าถามว่าทำสีมาชอบตัวไหนสุดนะ
อืม
ชอบไอ้นี่
เอาล่ะชอบ
มันมีรายละเอียด ปืนไง
Heavy Arm ใช่ไหม
ชอบ Heavy Arm ถึงแม้ว่ามันจะถือปืนไว้นานๆไม่ไหวก็
เออ พอผมอะพอมาวางเรียงกันแล้วผมรู้สึกว่าเออจริงๆถ้ารอได้ผมก็อยากเก็บ
อ่า
MG แทนนะ เออเพราะว่าเหมือนกับโทนพี่ก้าทำมาเป็นแบบมันคนละเฉดกันแล้วแล้วอันนี้โดดมาไม่เป็นอีกเฉดนึงอีกก็
<laughs>
มันเลยดูโดดๆนิดนึงนิดนึงแต่ก็เออให้มันปิด job ไปก็
มันก็ ไงแล้วไอ้พวกเนี้ยไอ้เนี่ยมันทำรายละเอียดเยอะกว่า MG ไง
อ๋ออ๋อ
ถ้า MG จะเอาอย่างนี้ต้องเดินลายเพิ่ม
อ๋อเหรอ
มึงเห็นไหมเนี่ยลายน่องมันแม่งกรีดแล้วกรีดอีกเนี่ยยิบยับยิบยับืแบ่ง
อ ม
part สีอะไรพวกเนี้ย
ก็ถือว่าเนี่ยก็คุ้มราคาอยู่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ซื้อมาแพงเวอร์ขนาดตอนปัจจุบันราคาตอนนี้แล้วก็ที่บอกว่าเอ้ยทำไมถึงต้องรอนานขนาดนั้นเนี่ยคือพี่ก้าผมให้พี่ก้าทำนี่คือผมชอบมากขนาดที่ว่ามันออกมากี่แบบกี่แบบเนี่ยผมก็จะเก็บให้แบบพระเอก ภาคนี้ซีรีส์แบบว่าแบบเนี่ยนี่รู้สึกว่าจะเป็นชุดสุดท้ายละ
เออ ใช่
Endless Waltz เลยชุดสุดท้ายละเว้นแต่ว่าตอนเนี้ย1:100มันไม่ได้ทำเป็นทีวีซีรีส์
เออ
เออถ้าทำต่อนี่น่าสนใจนะ โหเป็นครบเป็นสามแถวอะ
ใช่ ใช่อยากให้ทำ MG TV Series ด้วย
เออทีวีซีที่แบบ
เพราะอยากได้ไอเดสไซส์ชุดบาทหลวงมาก
ทำเป็นช่องวางแบบสามแถวอะโอ้โหเด้งเท่
นี่ แล้วเซตนี้ต้องบอกว่าความเจ็บปวดมากๆอย่างแสนสาหัสนะฮะเพราะว่ามันเป็น
อืม
limited ถึง3ตัว
อ๋อเออใช่
<laughs> เนี่ยไอ Heavy Arm Sandrock ไอนาทาคุนี่ limited หมดเลย
อืม
ตัว 2,000 กว่าหมดเลย
เออใช่ ยังไม่โดนทำสี
ใช่
เออแล้วก็จริงๆผมอินขนาดผมมีอะไรนะเอเปียนทอกกีดผมก็มี
อ่า
เออเออแต่ผมยังขาดทอกกีด3ของแท้อยู่ เออผมนั้นหลงไปซื้อโมจีน เอออย่างที่
แล้ว มึงเคยดูไหมไอ้ภาคเนี่ย EW เนี่ย
ยังมีซีดีแต่ไม่เคยดูสักที
อ้าว
เออมี DVD แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูสักที
เออ อ๋อ
เออคือแบบเหมือนชอบเพราะว่าดีไซน์ล้วนๆเลยอะแล้วก็เออแบบมันตาตึงแล้วซีรีส์อื่นผมก็ไม่เก็บนะ
เออ เออใช่ไม่เก็บซีรีส์อื่นเก็บแต่วิง
เออก็จะบ้าแต่เออซีรีส์นี้อะคือรู้สึกว่าเออชอบอะหลงไหลในเสน่ห์ของทุกไม่ได้ชอบตัวใดตัวหนึ่งนะคือรู้สึกว่า
อ่า
ถ้าให้เลือกก็คือเลือกวิงแต่ว่า ตัวอื่นผมว่ามันโอเคเลยอะมันมีคอนเซ็ปต์ผมว่ามันชัดเจนมาก
เขาเคยมีแซวไว้ว่าเป็นกันดั้มบอยแบนด์
อ๋อ
มันจะมีรูปไอ้ห้าคนเนี้ยโอ้ยยืนเรียงบ้างแอคท่าบ้างอะไรบ้าง
ใช่ อ๋อ เออ ประมาณเนี้ยสำหรับชุดนี้แล้วกันถ้าชอบชุดอื่นเนี่ยเดี๋ยวมีมาอีก จะเอามาเรียงกันเรามาโชว์ว่าที่กล้าทำสียังไง
เออ อ่า
หรืออยากให้ใครบอกเอออยากให้พี่กล้าเจาะลึกว่าอยากให้แบบ สอนหน่อยว่าเฉดสีนี้อะไรยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์ดู
อ่าอ่าอ่า
รอบหน้าจะแก้ตัวทำไมรอบนี้แค่อยากมาโชว์ตามสัญญาให้ว่าเออเนี่ยครบแล้วเป็นอย่างนี้
อ่า อ่าอ่า
เออแต่
จริงๆมันมีอีกชุดใช่ไหมก่อนที่จะมาอัพเป็นร่างเนี้ย
ใช่
ไอ้ร่างที่ Heavy Arm มันสีส้มอะนะ
ใช่แต่ตอนนี้เขาก็ออก part ทรง part เสริมอะไรอีลุงตุงนังไปหมดเลยเออ
เออเออใช่ไอ้ Heavy Arm สีส้มที่มันมี part ปืนใหญ่ๆมีล้อตีตะขาบใช่ป่ะ
ใช่ ผมไม่ได้ตามต่อแล้วผมเริ่มหลังๆมันเริ่มเยอะไปแล้ว ครับก็ประมาณนี้สำหรับซีรีส์ Wing Endless Waltz นะครับผม
ครับผม
บวก Metal Composite อีกหนึ่งตัว
ครับผม
แต่จับแล้วนี่ก็
ขายหน่อยไหม Metal Composite
ฮะ
มันสุดยอดขนาดไหนขายหน่อยไหม
มันก็สุดยอดอยู่แล้วครับสุดยอดขนาดไหนก็กลับไปดูซากุได้เพราะเราก็เปรียบเทียบกัน่แล้วเอ๊ะจริงก็คล้ายๆกันแหละ
นี
<laughs> เรื่องจุดขยับคล้ายๆกันแต่แค่เปลี่ยน character เออแล้วตัวนี้แปลงลงไปล่างได้แต่ว่า
เออ เออ
อย่างที่บอกข้อเสียคืออันนี้ส่วนตัวคือผมอะ
อ่ะ
เล่นไอ้พวกแบบอย่างเงี้ยรู้สึกว่าปกติเราจะจับแต่พวกของพี่ทำสีอะผมก็ยังแบบกล้าเล่นกล้าขยับใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
แต่พอมันอัพมาเป็นแบบพวกเนี่ย Metal Composite Metal Build อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้มันเปิดมามันแพงแล้วมันพรีเมียมอะแล้วผมรู้สึกว่า มันอะไรมันพังขึ้นมาเนี่ยมันซ่อมไม่ได้ไง
เออ เออเออ
อันนี้ พังขึ้นมาเออยังแบบอารมณ์อะไรแขนหักก็ยังซ่อมได้อะไรเงี้ยยังรู้สึกแบบไม่เป็นตำหนิขนาดนั้นแต่อันนี้แบบ
เออ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานี่ก็
ทำใจไม่ได้
ทำใจไม่ได้
อืม
ครับผม
ครับผม
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องครับผม
ครับผมกดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะๆให้โลกใบนี้รู้ว่ามีรายการแบบนี้นะครับ
ถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์เยอะอยากดูอย่างอื่นอีกเดี๋ยวจะเอามาให้ครับ
ครับผม
ในซีรีส์วิงนะ
ฮะ
ครับ เดี๋ยวผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ